กล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนพระและผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ EP 111 นะครับนะมาผมมาชมพระสมเด็จกันนะครับ มีหลากหลายให้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์ให้ดีๆนะครับนะ ดูพิมพ์ให้ดีๆนะครับ นี่นะครับ นะจะมีปิดทองลงรักเก่านะครับ นี่ นะครับเศษทองเศษทองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันเลยกันนะฮะ นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะ นี่ครับพอลงกล้องนะครับ พี่จะเห็นเนื้อเขาจะหนึกนุ่มเลยนะฮะ เนื้อจะหนึกนุ่มจะแกร่งนะแกร่งแกร่งนะเนื้อบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นะ พิมพ์ค่อนข้างดีนะพิมพ์ดีนะพิมพ์ดีนะเนื้อโอเคเลยนะครับเนื้อดีมากเลยนะครับนี่ ครับนะ ขายนะครับขายราคาแบบ ดูชอบเอาไปแล้วกันนะครับนะดูชอบเอาไปแล้วกันนะ เปิดไว้ 4,500 นะครับเปิดไว้ 4,500 นะครับ เปิดไว้ 4,500 นะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ หลังจะมีคราบเหมือนคราบกุนะครับพระเลี่ยมเก่ามานะครับเปิดเลี่ยมมาเห็นปะ นี่ หลังจะแน่นๆนะ ส่วนมากบางขุนพรหมข้างจะแน่นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับนี่คราบคงคราบไขนี่ฮะ นี่ครับเปิดไว้ 4,500 ครับนี่ ครับขอรูปได้นะครับขอรูปเพิ่มได้นะ ขอรูปเพิ่มได้นะครับแคปหน้าจอขอรูปเพิ่มได้เลยนะครับ นี่ฮะ ต่อไปนะฮะ เป็นนะครับ พระสมเด็จนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ นะครับถ้าใครติดตาม Facebook ผมนะ องค์นี้เขาตอนนะครับหลายบาทอยู่นะครับมาให้ชม แล้วกันนะฮะ นี่ครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนี่ ครับ ข้างหนาเลยองค์นี้มีลักด้วยนะครับนี่ลักปกคลุมเลย นะครับนี่ ข้างโคตรหนาเลยหนา พิมพ์เจดีย์องค์นี้นะมีลงในหนังสือนะครับนี่ดูครับมามีลงในหนังสือนะ เราไปชมเนื้อหากันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสมเด็จองค์นี้ผมดูแท้นะครับ พี่ๆ FC ดูให้ชอบแล้วกันนะดูชอบอย่างเดียวนะครับนะหรือจะดูองค์จริงได้นะครับได้หมดนะนี่ ดูองค์จริงก็ได้นะครับ เป็นวัดระฆังพี่วัดระฆังนะวัดระฆังครับ นี่ครับดูคราบลงคราบลักนะ นี่ครับแห้งๆเลยนะนี่ องค์นี้มวลทรงมวลสารชัดเจนดีนะชัดเจนดีนะองค์นี้เปิดไว้50,000 บาทนะครับนี่เปิดไว้50,000 บาทนะครับ นะต่อไปเป็นพิมพ์ฐานแซมแล้วกันนะ นี่ฐานแซมนะจะแกะให้ชมนะครับ นะ EP นี้ก็นะครับดู นี่ครับฐานแซมวัดระฆังนะครับวัดระฆังเลยนะ หลังดูง่ายเลยนะครับหลังดูง่ายนะองค์นี้หลังดูง่ายนะ มวลสารอะไรชัดเจนดีนะครับนี่ นี่ครับเป็นก้อนๆเลยเนื้อหาตุ๊บตับเลยนะครับเนื้อจะตุ๊บตับเลยนะฮะ เนื้อองค์นี้จะตุ๊บตับเลยนะครับ นี่ครับองค์นี้เปิดไว้ 7,500 ครับนะ นี่ครับจะเปิดไว้ 7,500 นะครับผมเปิดในเฟซหลักหมื่นนะครับหน้าไลฟ์เปิดหลักหมื่นนะอันนี้แบ่งปัน FC สมาชิกนะครับชาว YouTube นะ นี่ครับ 7,500 ครับนี่ฐานแซมวัดระฆังครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะ นี่ครับส่วนตัวดูแท้นะ นี่ครับ นี่ครับ 7,500 ครับ FC นะครับ นะครับช้าหน่อยนะฮะ มีค่อนข้างหลายองค์นะครับ นะต่อไปนะครับเป็น นะครับเป็นนี่ วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ องค์นี้ขออีกนะองค์นี้เดี๋ยวแกะให้ชมเลยแล้วกันนะองค์นี้สวย องค์นี้ใจจริงไม่อยากจะแกะนะ กลัวพระหัก นะครับกลัวพระหักมากเลยองค์นี้สวย นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ มาไปชมกันเลยแล้วกันนะ นี่ครับเป็นพระสมเด็จ วัดระฆัง เกศบัวตูมนะองค์นี้สวย องค์นี้ได้เดิมอ่ะนะพระไม่ผ่านการใช้ พระไม่ผ่านการใช้พระลงรักมา ดูหลังนี่ครับหลังดูง่ายเลยครับพี่ๆ นี่ครับ FC นะหลังดูง่ายดีนะ นี่เขาเรียกพิมพ์ห้อยพระบาทนะครับ นี่คือเดิมๆนะครับนี่คือเนื้อวัดระฆังเดิมๆเลยพี่ เดิมๆนะเดิมๆนี่ครับเป็นก้อนๆเลยครับดูเป็นก้อนๆเลยนะ เป็นก้อนๆเลยครับนี่ครับเกศประตูมครับ องค์นี้เปิดไว้ 20,000 บาทครับพี่นะเปิดไว้ 20,000 บาทครับ นี่ เปิดไว้ 20,000 นะ โอเคนะครับ นี่ครับเปิดไว้ 20,000 บาทครับ หลัง ชัดเจนดีพระไม่สัมผัสนะพระไม่โดนสัมผัสเหงื่อเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับประมาณนี้เลยนะ พี่ดูรอยขูดนะรอยขูดมวลสารตัวรอยตัดนะเห็นไหม นี่ครับรอยสับนะใช้ของมีคมสับเลยนะครับนี่รอยไหมรอยขูดเลยแล้วลงรักเห็นไหม โอ้พระองค์นี้ดูง่ายดีนะ FC นะ ครับมีทุนหน่อยก็ซื้อได้ FC นะครับอยู่ที่คนชอบด้วยนะ ครับอยู่ที่คนชอบด้วยไปเจออยู่ในมือใหญ่ก็ซื้อกันไม่ได้อีก FC นะครับ นะผมนะครับการ์ตูนนะชื่อบางคนถามชื่ออะไรการ์ตูนเมืองจันทร์นะครับชื่อตูนนะเป็นคนจันทบุรีนะครับ เป็นคนจันทบุรีนะฮะ นะครับ นี่ครับองค์สุดท้ายนะครับวันนี้พระสมเด็จองค์สุดท้ายนะครับ นี่เอามาให้ชมนะ นี่ครับองค์นี้แพงหน่อยองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ FC องค์นี้ดูง่ายเลยนะครับ นะเดี๋ยวให้ดูนะ โอ้ยองค์นี้ดูง่ายจริงๆครับ FC นี่ครับ อันนี้ก็ต่อกันหมื่นหน่อยๆนะเนี่ยผมเปิดหน้าเฟซไว้ 34,000 40,000ประมาณนี้นะแต่ในไลฟ์นะแบ่งปัน YouTube นะครับแบ่งปันนะคนที่ชอบพระสมเด็จนะคอสมเด็จเลยนะ นี่ครับเปิดไว้ 18,000 นะครับ 18,000 บาทนะครับ 18,000 นะนี่ ดูง่ายครับ FC นะเนื้อเป็นก้อนดีนะองค์เนี้ย นี่ครับเนื้อตุ๊บตับเลยนี่เอา18,000ครับ FC เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยวัดระฆังครับ FC ดู นี่ครับเนื้อแบบนี้เป็นวัดระฆังครับเนี่ย นะ นี่ครับเนื้อแบบนี้เป็นวัดระฆังนะ FC นะ นี่ครับ โอ้ยดูข้างหลังนี่ FC FC ดูข้างหลังแล้วกัน นะเป็นก้อนๆเลยนะนี่ นี่ครับ เนี่ยเป็นก้อนๆเลย FC ดูเนื้อหา นี่วัดระฆังนะครับนี่ 18,000นะครับชอบขอรูปเพิ่มได้ นะครับ ต่อไปนะครับนี่ องค์สุดท้ายนะครับเป็น พิมพ์เส้นได้นะครับกุเก่านะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับโอ้โหองค์นี้นะ ดูง่ายดีนะพระกุเก่า นี่ครับพระกุเก่าครับ พระกุเก่าครับโอ้โหองค์นี้นะ ได้ตังค์นะ นี่ได้ตังค์แน่นอนนะองค์นี้นะนี่ครับ เปิดไว้20,000นะเส้นได้นะครับ นี่ นะต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินแล้วกันนะนี่หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยม A นะครับ น่าจะเป็น A นะครับเป็น A นี่ โคตรสวยอ่ะองค์นี้สวยเดิมๆเลยดูโลหะดิพี่ดูโลหะเขียวอมเหลืองเห็นไหม นี่ฮะ เห็นไหม นี่ครับดูโลหะนี่อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เนี่ยเป็นเม็ดลงเม็ดแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจ เนี่ยอันนี้องค์นี้พระเดิมๆนะครับพระเดิมๆดูตูดนะครับ นี่ครับเอา 6,000 ครับ FC เอา 6,000 นะ หลวงพ่อเงินองค์นี้เอา 6,000 นะครับ นี่ องค์นี้ขออนุญาตไม่แกะนะไม่แกะเนี่ยพระแท้ดูง่ายนะ นี่ครับพี่ดูครับ FC ดู ดูกระแสมุ้งครับโคตรสวยอ่ะ นี่ครับถ้าชอบหลังไมค์มาแล้วกันขอรูปเพิ่มได้นะครับสำหรับ EP นี้ขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ FC ที่เข้ามารับชมนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ